เก็บความรู้เลยก็ได้แล้วกันเนาะไหนๆก็พูดขึ้นมาแล้วนะครับ
เออ เอากระปูด้วยเนี่ย
ฟักทองแตงไทยฟักอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณไม่มีอะไรจะกินก็กินไปเถอะครับนะครับ กินไปเถอะนะครับครูบาอาจารย์ที่ท่านไม่อยากให้กินเพราะสำหรับคนที่เรียนวิชา
สวัสดีครับ สวัสดีคุณแนนซี่
นะครับ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเอาวิชาและจะอดตายก็ตามนั้นแหละครับนะครับนะอืม
หลบนะปวด ปวดไป คือปู่เขาบอกว่าเขาจะอยู่อยู่นานเฮียเดีย
อ่ะ นี่ครับ
เฮียเดียเฮียเดียก็ว่าจะมาสองวันเดี๋ยวจะหาเรื่องไว้นะครับเอามีอะไรเคลียร์กับปู่เดี๋ยวกูไปแล้ววันที่ยี่สิบสอง
นะ นะครับเอ่อ
เอามีอะไรเคลียร์ปู่วันนี้ปู่อยู่แล้วหาเรื่องให้
นี่ครับ เฮียเดเฮียเดนะไม่ต้องกลัวฮะเรื่องหาตีนเราเก่งอยู่แล้วฮะไม่ต้องกลัวฮะนะครับหลบกันไม่ทันนะฮะยืนโดเออเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ต้องไปหาแล้วจอง
เราชีวิตของพวกเรามันยืนงงในดงตีนอยู่แล้ว
เนี่ยจริงๆก็จุดธูปก็มาแล้วจอมขมังเวทไม่บอกนี่มันก็จะมาตั้งนานแล้วอันนี้คุณซื้ออันนี้จอมขมังเวทจบไหมจบไหมเออหากันอยู่นั่นแหละไปปามเขา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม ป
เออขอสูร้างพญานาคนี่อยู่นี่อยู่นี่มานี่เออ
อาบน้ำแล้วหรอนะครับจ้าสวัสดีจ้าพี่สมเนาะ
เออ มานี่มามามาหลานปู่ปาริจิตมาไหมล่ะฮะ
นะครับพี่สมพิษ นะครับ
จะอยู่สองวันนะวันที่สามไม่เจอแล้วหนี <laughs> เข้าใจไหมเนี่ยบนซื้อเนี่ยจอมขมังเวทจบยังนะปู่อย่าลบสิ
อืม ไม่ใช่ผมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือง
<laughs> อ๋อดู โอเคเข้าใจปู่ไม่กลัวเลยมึงดูสักยันแต่มึงจะดูยันไหมล่ะอดีกสักมาเหมือนกันเนี่ยใส่เสื้อมาเนี่ยไม่อยากรับโชว์เดี๋ยวสักปู่เขาจะหงอยนะไปเลยไปสักนี่เลยอาจารย์ตีใหญ่รู้จักบ้างหลวงปู่สุดอ่ะวัดวัดกาหลงอ่ะหลวงปู่สุดอ่ะรู้จักไหมอาจารย์ตีใหญ่อ่ะรู้จักใช่ไหมครับอ่าปู่พูดสนจอดไม่ชมกูเลย <laughs> แนนซี่ไม่น่ามายืนคู่กับปู่เลยไม่เตรียมตัวเอง
เออ
<laughs> นะปู่เขาสักเต็มตัวเลยนี่ก็เยอะนี่นี่ไม่อยากจะถอดไปดูว่าล่ะไอ้ไอ้ไอ้เขาจะสัก
นะ เออ อันนั้นไม่เท่าไหร่นี่ยิ่งกลางหลังนี่ต้องบอกก่อนนะ
ฮะ โอ้โหสุดยอดยันหลวงปู่สุด
โอ้โห ลามมาทั้งตัวเลย
ยัน อะไรที่กากแล้ว
อันนั้นนี่กะไม่ใช่เหรอ
ยันตะกร้ออย่างนี้เลยเขาจะสักในเต็มหลังยันตะกร้อทวีเน็ตครับ
โอ้โห ขนาดเอ่อขนาดเอ่อท่านทักษิณมีเงินเป็นพันล้านยังไม่สามารถมาหลักได้เลย
โอ้โหอาเชิญแล้วพี่โอ้ได้ไม่เป็นไรเขาอยู่นอกประเทศไม่เป็นไรเออได้ไอผมนี่ก็ยังวัวหกวัวหกเอาวัวหกเออไอที่เป็นตำรวจ
เออ เออ อ้าวว่าไงพี่น้องประชาชน
อันนี้ตั้งสิทธิ์เลยกูไม่เข้ากล้องไปด้วยกูไม่เกี่ยว เรื่องอะไรเอาเวลาเราจะเราจะไลฟ์นี่กูจะตาตาเอาของตุ้ยมาโยงอ่านะเขาเกิดวัวหกนะครับอ่าอ่าสักหน่อยแล้วกันเผื่อไม่เคยรู้จักฉันนะเวลาฉันจะคุยกับผู้มีอำนาจนะฉันเราจะรู้วันเดือนปีเกิดมันนะครับเพราะว่าเมียมันเป็นลูกศิษย์กู อันนั้นอันนั้นเขาเกิดวัวหกนะครับเป็นตำรวจนะครับตำรวจที่รวยที่สุดแต่ไม่ได้ทำอาชีพตำรวจตอนนี้ยังเข้าประเทศไม่ได้นะอันนั้นเขาวัวหกนะอ่าส่วนผบตรนะรอลิงนะแล้วเอาไปตัดกูไปตัดดีๆได้หรอเขาจะมีคนตัดคลิปฉันแล้วมันจะไปดังช่องอื่นพระดีดังไกลบ้านนะแสนหกเราไปดูเหอะเชียร์ช่องกันมาด้วยอ่ะเชียร์ช่องเชียร์ช่องเชียร์ช่องอ่ะช่องน้องหล่อน้องหล่อ K K L W O R อะไรสักอย่างแล้วก็คุณหล่อนะครับไอ้นะไปดูเหอะไอ้คลิป ซี เจ นะไอ้ที่ขโมยขโมยแว่นเมียมานะใครทุบพญานาคเจอกูนะนะไอ้นั่นแสนสองนะดูล่าสุดน่าจะแสนเจ็ดแล้วมั้งนะอาจจะกลับมาดูช่องฉันนะครับเฮียเดนิละนะคะนะครับจะใส่เสื้อขาวกับเสื้อแดงถ้าเสื้อแดงจะ dark หน่อยนะถ้าเสื้อขาวจะธรรมะหน่อยนะจะมีจะมีแบบเอาไปคนสองซิมไงนะอันนี้หานี่สองซิมอยู่นี่แหมไม่ตามผิดตัวตามเขาอยู่ถ้าต้องเกือบปีนะนะสองซิมอยู่นี่นะครับมีสองช่องเข้าใจไหมเข้าใจยังนะครับถ้าเสื้อขาวก็จะเป็นบุญบุญหน่อยนะครับทำบุญหน่อยนะแต่ถ้าเสื้อแดงนี่ด่ากระจายเลยนะครับแล้วตามไม่เรียกชื่อจริงนะแต่เรียกตอนแรกเรียกจีเนียสนะจีเนียสแปลว่าอะไร จีเนียสแปลว่าอะไร จีเนี่ยแปลว่าฉลาดฉลาดแปลว่าอะไรอันนั้นให้เกียรติแล้วตอนแรกเนี่ยแรกๆนะพอเขาก็จะมาอะไรนะ กุนซืออาจอมขมังเวทนะอ่ะหลัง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 ไม่กุนซือแล้วไงพระพลโอ้โหคราวนี้กูขึ้นเลยพระพลพอมีคำว่าพระไม่ได้มันร้อนนะครับมันร้อน <laughs> ยุ่งไม่ได้เลยพระเนี่ยนะขอสามอย่างเลยนะด่าด่าไอ้ไอ้เออนี่ไม่ได้เขาติดเหลืองอีก ลูก กลัวเขาติดไม่ใช่ช่องตัวเองถ้าช่องผมแล้วครับเต็มๆนะครับ อย่าด่าพ่อด่าแม่ด่าพ่อแม่พระเดี๋ยวไม่ได้นะกับเมียนะเพราะเมียมันทำกับข้าวให้กินแล้วมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะเมียนะนะมันจะฆ่าเราเมื่อไหร่ก็ได้นะนะมันเอายาพิษให้กินเอาสลอดให้กินขี้แตกเลยนะขี้แตกติดเพราะว่านะกูก็ระวังแล้วเกินเดี๋ยวต้องไปถามที่แดกเดือเขานะโอเคไหมนะสามอย่างขอไว้นะถ้าเหลือด่าให้ด่าเถอะนะยิ่งด่ายิ่งดีครับยิ่งด่ายิ่งมีคนเห็นโอ้นี่ไลฟ์มาสามเดือนแล้วกูจะเลิกแล้วจะย้ายข้าวเนี่ยกูจะไปอยู่กับไอพี่น้องฟ้องไปหายใจทั้งทีนะ ไอพี่น้องฟ้องไปขายหมูแดดเดียวเอาบอกเอาไม่เนแล้วขุดไม่เนแล้วขุดไม่เนแล้วขุดยังไงแล้วมันซัดเขาทั้งโอ้โห
คุณกิ้งกือ
พี่น้องฟ้องอ่ะเขาใช่ครับยิ่งคือนั่นแหละไอ้กุจิไอ้กุจินะแต่ตอนตอนหลังก็เลยเปลี่ยนมันเป็นไอ้กุจิซะไม่เรียกแล้วจีเนียต่าง
ตรวจสอบ ในจดหนังสือ ว่าถูกต้องตาม
นะใช่ไหมเรียกมันทำไมมามา
ปคบหรือไม่
ไปไปวัดไปวัดก็บอกแล้วเออแล้วแก้ข่าวอย่าง
อย. หรือ
อยากไปบอกว่าปู่พญานาคไปดูเถอะเฟซบุ๊กผมอะชนกพัฒน์มงคลโควิดนี่กูบอกชื่อจริงด้วย บอกชื่อจริงด้วยอยากรู้ลึกๆไปดูใน เฟซบุ๊ก เลยไอ้นั่นด่าได้ไม่โดนบล็อก